สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะที่ก็ยังถือว่าระบาดหนักนะคะก็ส่งผลกระทบกับคนดนตรีค่ะทำให้เขาขาดรายได้แล้วก็ว่างงานมากว่า สอง ปีแล้วนะคะงานนี้ทางด้านป๋าเต็ดยุทธนาค่ะเขาก็ได้ชักชวนทัพคนดนตรีนะคะศิลปินให้มาร่วมสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมผ่านเทศกาลดนตรีออนไลน์เปิดหมวกเฟสติวัลค่ะ ป๋าเต็ดเริ่มขึ้นแล้วนะคะกับโปรเจกต์เปิดหมวกเฟสติวัลค่ะเทศกาลดนตรีออนไลน์ที่ช่วยเหลือนักร้องนักดนตรีที่ตกงานมาเกือบจะสองปีเพราะถูกผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า ค่ะซึ่งชมรมคนดนตรีแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้จัดขึ้นมาโดยหัวเรือใหญ่อย่างป๋าเต็ดยุทธนาได้รวบรวมศิลปินทั่วไทยกว่าเจ็ดร้อยวงมาสร้างความสุขผ่านเสียงเพลงอีกครั้งแบบจุใจนะคะต่อเนื่องเลยวันละหกชั่วโมงตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปยาวไปเลยค่ะคุณผู้ชมสิบสี่วันนะคะผ่านช่องทาง YouTube Open Hat Festival ค่ะซึ่งวันแรกเมื่อวานนี้นะคะก็ได้จัดขึ้นแล้วก็มีศิลปินชื่อดังมาร่วมประเดิมนะคะอาทิพี่ก้องสหรัฐวงเคลียร์วงโปเตโต้พี่โอ๊ตปราโมทแล้วก็ยังมีศิลปินหน้าใหม่นะคะที่ผลัดเปลี่ยนกันมาสร้างความสุขความสนุกเสียงเพลงให้กับคุณผู้ชมค่ะงานนี้ป๋าเต็ดยุทธนานะคะก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงโมโนทเวนตี้ไนน์ของเรา
ก็ได้ผลสรุปออกมาว่า ในใน ในแง่การแก้ปัญหาระยะยาวให้กับคนดนตรีมันก็จะมีเรื่องการแก้กฎหมายเรื่องการยื่นคำเรียกร้องไปยังสภาซึ่งก็
บอกว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือศิลปินด้วยกัน แล้วก็เปิดโอกาสให้แฟนเพลงได้ร่วม support นะคะโอนเงินมาช่วยเหลือนักดนตรีที่ขาดรายได้อีกด้วยค่ะไปฟังเสียงป๋าเต็ดกันหน่อยค่ะ
ช่วยการหารายได้ชดเชยให้กับบรรดาคนดนตรีโดยเฉพาะนักดนตรีที่เล่นตามผับบาร์ที่เปิดให้บริการไม่ได้เนี่ยเขาได้รับผลกระทบอยู่แล้วมีทั้งผู้ที่ไม่ได้เล่นดนตรีแต่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการเหล่านั้นนะเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นพ่อครัวเป็นพนักงานขับรถตู้เป็น technician เป็น backstage เยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ก็เลยเท่ากับว่าไอ้เปิดหมวก festival เนี่ยมาตอบโจทย์ระยะสั้นเนี่ยทุกวงที่เข้ามาเล่นก็ขึ้นเลขบัญชีนะฮะผู้ที่ชมถ้าชอบก็โอนเงินให้เหมือนเวลาเราไปดูการแสดงดนตรีเปิดหมวกตามข้างถนนแต่นี้มาดูออนไลน์แทนก็มันก็น่าจะช่วย พอจะทำให้บรรยากาศที่มันที่มันเครียดๆอยู่ณขณะนี้มันมันมีมุมให้ได้ยิ้มบ้างก็ยังดีก่อนที่จะต้องหันไปต่อสู้กับเรื่องที่ต้องเผชิญอยู่กันต่อไปครับ
ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่ได้สร้างพื้นที่ให้กับคนดนตรีที่ไม่สามารถทำงานได้ในช่วงเวลาแบบนี้นะคะได้กลับมาทำงานที่พวกเขารักกันอีกครั้งค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ